เจอกันอีกรอบครับท่าน วันนี้มาที่ฟาร์มปลากระพง ฟาร์มปลากระพงของบริษัทกรีนฟาร์มนะฮะ ของเสี่ยบอยเขานะฮะ อันนี้เป็นบ่อ 7ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนุ่ม
60 โลครับวันนี้
ฮะ
60 โลอาหาร
อ๋อ บ่อนี้ต่อมื้อ 60 โลใช่ไหม ครับ 60 โลได้นะฮะ เนี่ยฮะ เอาหว่านลงไปเลย โอ้โห โอ้โห ท่านใดสนใจนะ ท่านใดสนใจลูกปลา ทางกรีนฟาร์มเราก็มีเพาะลูกปลาขายด้วยนะฮะ แล้วก็เลี้ยงเองด้วยนะฮะ สนใจติดต่อมาได้นะฮะ ติดต่อบริษัทกรีนฟาร์มเลยนะฮะ พิกัดอยู่คลองโคนครับ พิกัดคลองโคน สมุทรสงครามนะฮะ สมุทรสงคราม อยากได้ลูกปลาไปเลี้ยงหรือว่ายังไงก็โทรติดต่อมานะฮะ 087 นะฮะ 087 405 9125 นะฮะ โอ้โห เอาเทลงไปนะเนาะ เออ เทลงไปเยอะๆเลย ไล่เลย ไล่เลย โอ้ย เยอะมาก บ่อนี้กี่ตัวหนุ่ม
50,000 ครับ
50,000 นะ บ่อนี้ 50,000 บ่อนี้กินดุจังเลยนะ
ที่เงาดำๆหน่อยใช่หมด
เงาดำๆใช่หมดเลย